คำเตือน สิบแปด บวกเท่านั้นวีดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม เพราะในระยะยาวผู้เล่นจะจบที่เสียเสมอ
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jacob Spinner อีกแล้วเช่นเคยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Dragon Hatch นะครับผมวันนี้จัดไปฮะเบ็ดละหนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยหมุนเหมือนเดิมครับ ดูซิว่าผลลัพธ์ของเราวันนี้จะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม จริงๆแล้วคลิปที่เฟลผมก็มีนะฮะมีบางคนบอกว่าอุ้ยแม่งปั่นเก่งขนาดนี้ทำไมมึงไม่นั่งปั่นทั้งวันทั้งคืนล่ะคุณจะรู้หรือไม่ครับว่าผมมีคลิปที่มันเฟลเป็นร้อยกว่าคลิปนะฮะ ที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้ก็คือคลิปที่มันแบบว่าเออมันไม่เฟลนะครับผม จริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละตอนนี้มันจะเฟลหรือว่าไม่เฟลนะฮะ ก็ต้องรอลุ้นกันไปนะฮะสำหรับ Dragon Knight นะครับ โหวายลงสองแถวไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะห้าสิบหมุนแรกคือเงียบมาก ต้องบอกเลยว่า เงียบแบบนี้ไม่ค่อยดีเลย เออทุบมาทุบมาน้องเลยโอ้สวยสามพันนะ แจ่มแมวเลยต้องบอกว่าสุดยอดมากสามพันเจ็ดมาอีกสองร้อย เอาให้มันถึงห้าสิบดิ อยากเห็นเต็มหลอดอ่ะอยากเห็นมังกรตัวต่อไปอ่ะ เออขอมังกรตัวต่อไปหน่อย สี่พัน สี่พันเก้าสวยๆรางวัลเมกะมาแล้วหนึ่งฮะ ไปต่อฮะโหเสียดายไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบ ยังไงอะ ยังไงอะอย่างเงียบดิ อย่างเงียบดี อย่างเงียบดีขอร้อง ขอร้องแหละ ไม่ดีละทรงไม่ดีแล้วท่านผู้ชม พกทุนมาที่ หมื่นห้าพัน บาทนะฮะดูซิว่ากำไรจะเท่าไหร่นะฮะวันนี้ พักหลังๆไม่ค่อยจะดีฮะผม พักหลังๆค่อนข้างดูดนะหลังจากแจกไปนะฮะตามสเต็ป พี จี ฮะสามสิบหมุนแรกได้อยู่แล้วนะครับผม โหมังกรไม่ตื่นเลย มังกรงีบสบายเลยกลับมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนเดิมนะครับ อือหือ ไปต่อครับไปต่อครับผมขออนุญาตเพิ่มเบ็ดเป็นสองร้อยห้าสิบครับไปที่ห้าสิบหมุนเหมือนเดิมครับ จะเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับผม ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่า กับมังกร ไม่นะจอร์จ จอร์จนายตื่นมาหน่อยจอร์จนายจะเงียบแบบนี้ไม่ได้นะจอร์จ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีลุ้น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  โอ้โหห้าสิบ ห้าสิบ หมุนตั้งนาน ออกมาแค่ห้าสิบนะจอร์ดนะ จอร์ดนายตื่นมาก่อนสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับผม มาครับผมมังกรต้องแตกมาแล้วจังหวะนี้ต้องโดดแล้ว กระทืบไปเลยกระทืบไปเลยน้องหนูกระทืบไปเลย มังกรสีเขียวดิแบบนี้ สองพัน เน้นๆ เออเต็มไหมเต็มสามสิบมาแล้วฮะตัวต่อไปสีฟ้าครับผม ยังไม่เคยเห็นสีแดงเลยยังไม่เคยเห็นสีแดงเลยขอสีแดงหน่อยวายลงแบบนี้ เฮ้ยมีมีหวังมีหวังได้เห็นสีแดงว่ะเออมังกรแดงตื่นครับจังหวะนี้ สวยงาม จะได้เจ็ดสิบไหมอยากเห็นเต็มเจ็ดสิบอ่ะ เออวายลงวายลง เป็นสีเขียวแบบนี้ เออนี่แหละมังกรทองมาแล้วท่านผู้ชม ราชินีได้ตื่นขึ้นแล้วครับ ราชินีได้ตื่นขึ้นแล้วฮะรอลุ้นเลยครับผมท่านผู้ชม มาที่ สองพัน นะครับ ทุบไปอีกทีนึงขอเป็นตามังกรเออต้องอย่างนั้นนะ หมื่นสองพันครับท่านผู้ชม ทุบไปอีกทีนึงขอเป็นตามังกร อืมมังกรสีฟ้า ทุบไปอีกทีนึงมังกรแดงก็ได้ อือหือไม่มีต่อนะฮะ มาที่ สองหมื่นสี่พัน ครับถือว่าสวยงามครับผม ประทับใจฮะได้เห็นมังกรตัวใหญ่สักที ไปอีกสามสิบสี่หมุนนะผมวันนี้ถือว่า mission สำเร็จเรียบร้อยแล้วฮะมังกรอ่า เจ้าแม่มังกรได้ตื่นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวรอลุ้นไปอีกสามสิบหมุนฮะ ร้อยหมุนของเราวันนี้ ห้าสิบหมุนแรกเป็น bet ละหนึ่งร้อยนะฮะ พกทุนมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะตอนนี้กำไรล้วนๆเลย กำไรมา สองหมื่น เน้นๆครับ ต้องอย่างนั้นฮะต้องอย่างนั้นฮะ เออต้องอย่างนั้น วายมาสี่ เจ็ดร้อย เออ เปิดมาเปิดมาลูกพ่อ สามสิบหมุนนี้มาเน้นๆ เมกะมาหนึ่งฮะผมสวย สี่หมื่นห้าครับผมตอนนี้กำไรสามหมื่นฮะ ดูซิว่าอีกยี่สิบหมุนนี้จะรอดหรือเปล่า ตอนนี้สบายแล้วนะครับผม อยู่ตัวแล้วฮะ สิบแปดหมุนสิบแปดหนาว สิบแปดฝน โอ้โหดูดตามตาย พี จี ฮะ มาหนึ่งร้อย ยังคงเงียบต่อไป เจ็ดสิบห้า มาอีกดิเออต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นนะผู้ชม เออ สองพันห้าร้อยเว้ย อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว มังกรสีฟ้าต้องมาแล้วลูก มังกรสีฟ้าต้องมาแล้วจังหวะนี้ เหยียบหัวมัน โอ้โห ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงมังกรแดงว่ะ ไม่เห็นเจ้าแม่มังกรทองเลย ถือว่าสวยงามครับ ถือว่ายังมีกำไรครับวันนี้ กำไรที่สามหมื่นครับผม ไม่ถึงสามหมื่นดิ นะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับผม ก็เกม Dragon Knight นะฮะ เอ้ย Dragon Hatch นะฮะ ก็สามารถไปตามกันได้นะครับใน พี จี Cat นะฮะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ บ๊ายบายครับผม